ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงประชุมเตรียมความพร้อมต้อนรับนายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธีเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงจังหวัดยะลาในวันจันทร์ที่ 14 มีนาคมนี้ที่ห้องประชุมไกรลาศที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงได้ร่วมประชุมกับส่วนราชการในพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงจังหวัดยะลาในวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2565 นี้พร้อมคณะรัฐมนตรีและประชาชนที่ใช้บริการในเครื่องบินสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ DD 6260 เส้นทางดอนเมืองเบตงดอนเมืองนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงกล่าวว่าการดำเนินการท่าอากาศยานเบตงเป็นการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่มีนโยบายให้หน่วยงานดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจความมั่นคงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมสนับสนุนและส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการคมนาคมให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกทั้งเพื่อให้อำเภอเบตงจังหวัดยะลาสามารถก้าวไปสู่เมืองท่องเที่ยวที่ได้รับมาตรฐานทั้งในระดับอาเซียนและระดับสากลทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ต่อไป จากนั้นนายมังโซฮายีแวปลัดอำเภอเบตงหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคงพร้อมด้วยพันตำรวจโทตอพันธ์ผู้สันเทียสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรยะรมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อเตรียมสถานที่ในการต้อนรับนายกรัฐมนตรีปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาสำหรับท่าอากาศยานเบตงขณะนี้มีความพร้อมของเจ้าหน้าที่อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกตลอดจนความพร้อมของรันเวย์ที่สามารถรองรับเครื่องบินได้ที่มีขนาดสูงสุดคือ ATR 72 และเครื่องบิน Q400 ที่มีความจุผู้โดยสารมากกว่า 80 ที่นั่งในการเตรียมให้การบริการของสายการบินนกแอร์ในการเตรียมให้บริการของสายการบินนกแอร์ซึ่งตามตารางจะทำการบินไว้ 3 เที่ยวบินต่อสัปดาห์วันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้